สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ เรายังอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อ แล้วก็ balance ตัวค่ะ ก็ค่อนข้างยาก สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยอาจจะไปดูคลิปที่เป็นคลิป basic ก่อนนะคะ แล้วก็หรือดูคลิปนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ พอกล้ามเนื้อเรายืดดีแล้วเรามาลองฝึกท่านี้ด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย พนมมือที่กลางหน้าอกนะคะ ส่งแขนขึ้นด้านบนหายใจเข้า back bend ค่ะ ผลักสะโพกไปด้านหน้า เหยียดแขน และก้มลงสู่ forward fold ค่อยๆก้มศีรษะลงนะคะ ช้าๆ หรือจะเอามือจับที่ต้นขาด้านหลังก็ได้ค่ะ หรือน่อง จากนั้นลดมือลงวางพื้น แล้วค่อยๆยกขาข้างขวาขึ้นด้านบนช้าๆ ตรงนี้ใครยกได้เท่าไหนเอาแค่เอาเท่านั้นเลยนะคะ ระวังล้มนิดนึง ถ้าไหวเราก็ใช้มือข้างซ้ายค่ะ จับเท้าข้างซ้ายนะคะ และค่อยๆลดเท้าลง ยกตัวขึ้นมา ยังอยู่ที่ขาข้างเดิมอยู่นะ ยกขาข้างขวา ดีค่ะ แล้วก็เอามาพาดตรงต้นขาด้านบนเลย กดหัวเข่าข้างขวาลงให้มากที่สุด ส่งแขนขึ้นด้านบน หายใจเข้าย่อเป็น chair pose หรือ Intense pose นะคะ ผลักสะโพกไปด้านหลังเยอะๆ อย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้า ลดมือลงวางที่พื้น ยืดขาเลยค่ะ ตึงมากๆนะคะ และ balance ตัวด้วยการเดินมือเข้ามาให้ใกล้เท้ามากที่สุด ก้มศีรษะลงเข้าหาหน้าแข้ง เวลาเราขึ้นมานะคะ เราก็จะงอเข่านิดนึง กดฝ่าเท้าแน่นๆนะ ตรงนี้ balance ดีๆ ทรงตัวขึ้นมายืนเหมือนเดิมเลย พนมมือขึ้น และค่อยๆคลาย ลดเท้าของเราลงนะคะ อันนี้คือหนึ่งรอบนะคะ จบไปแล้วนิดเดียวเองนะคะ มาต่อกันอีกรอบหนึ่งรอบที่สอง เปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ ก้มลง ช้าๆ กอดขาได้เลยนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกเรายืดได้มากขึ้น ก้มศีรษะเข้าหาหน้าแข้ง ไปต่อเลยนะ มือวางพื้น ยกขาข้างซ้ายขึ้น ตรงนี้เวลาเรายกขึ้นนะคะ เราก็ต้องใช้กล้ามเนื้อก้นของเราเนี่ยในการดึง ดึง ดึง ยกให้สูง ใครไหวเอามือข้างขวานะคะ จับเท้าได้เลย และลดลงค่ะ ทรงตัวขึ้นมา ช้าๆ หายใจเข้าขาซ้ายนะ พาที่ขาขวาเลย กดเข่า ยกแขนขึ้น งอเข่าค่ะ ให้เราดันก้นไปด้านหลังเหมือนเรามีเก้าอี้หนึ่งตัวอยู่ด้านหลังค่ะ นั่งลงไป และลดมือลงต่ำ หายใจเข้า พร้อมแล้วยืดขาเลย ตอนนี้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังคือตึงมากๆนะคะ ดึงตัวเข้าไปหาขา ดีค่ะ เวลาขึ้นก็ย่อนิดนึง ยกแขนขึ้น ช้าๆ หายใจเข้า พนมมือ หายใจออกค่อยๆ ลดเท้าลงค่ะ จบแล้วนะคะกับการ balance นะคะ ใครทำแล้วรู้สึกเหงื่อซึมๆไหม คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
กุ๊กเปิดคลาสสอนออนไลน์แบบสดส่วนตัวนะคะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ทักมาถามกูได้หรือที่ไลน์ส่วนตัวได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ มาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ